คือสำหรับตัวผมนะผมผมชอบฮาร์เลย์มาตั้งแต่เด็กคือเราเห็นแต่ในรูปใช่ไหมครับ
มันเป็นรถใฝ่ฝันที่เหมือนผู้ชายเนี่ยหลายๆคนที่เขาใฝ่ฝันที่อยากขี่กันอยู่แล้ว
ความรุนแรงของเครื่องยนต์เนี่ยมันมีความรุนแรงสูง คนที่จะไปขับขี่ได้เนี่ยมันจะต้องใช้ความรู้สึกความรักกับมัน เพื่อที่จะควบคุมมันให้อยู่
เอารถเข้ากับตัวเองตัวเองเข้ากับรถเพื่อเดินทางไปเพื่อความปลอดภัยและสุนทรีในการขับขี่ให้มันมีความสุข
เหมือนการขี่ม้าพยศตัวหนึ่ง การขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์คือการควบคุมม้าพยศไม่ให้มันพยศพาเราไปจุดหมายปลายทางที่เราต้องการ
เมื่อก่อนเนี่ยก็เริ่ม เริ่มขี่กันกับพวกผู้ใหญ่ ขี่พอขี่ตอนนั้นเราขี่ไปต่างจังหวัดพอกลับมาเนี่ยไปพักกันที่ก็คือไปดื่มน้ำพักนิดนึงพักเหนื่อยอะไรกันก็ที่ที่บ้านพักท่านท่านผู้ว่าท่านเชิดพันธ์นี่แหละ
เสร็จแล้วท่านผู้ว่าเชิดพันธ์นะแกก็บอกว่าเอ๊ะ แกเรียกผมโจ้ใช่ไหมครับพี่โจ้แกบอกโจ้เราน่าจะมีกลุ่มของเราเองนะ พี่แหวพี่แหวพี่จามอนนะแกยืนอยู่ด้านหลังแกก็เลยบอกว่า เอางี้เลยเนี่ยมันก้าวนั้นเลยก็บอก The Nine ไปเลยใช่ไหมครับ
ปรากฏว่ารถทุกคัน เป็นรถทะเบียนเลขเก้า ไม่ว่าเก้าตัวเดียวเก้าสองตัวเก้าสามตัวแต่ว่าทุกคันเป็นเลขเก้าหมด ก็เลยชี้ว่าน่าจะชื่อ กลุ่ม เลขเก้า
แล้วก็เลขเก้านี้เป็นเลขมงคล เราเลยมารวมกันนะครับ แล้วก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่ม The Nine ขึ้นมา
อุดมการณ์ของเราเนี่ยก็ง่ายๆมันก็ไม่ได้มีอะไรก็ ทุกคนทำงานก็ขี่ หลังจากการทำงานออกมา ขี่เพื่อผ่อนคลาย ใครจะมีตังค์ใครจะรวยหรือใครจะมีหัวโขนยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เราเราถอดออกหมด จับแฮนด์เมื่อไหร่ บิดคันเร่งเมื่อไหร่ ทุกคนเสมอภาค ดูแลกัน ตั้งแต่ไป เริ่มไปแล้วก็เริ่มกลับ
เพื่อนฝูงที่รู้ใจกันซึ่งแต่ละคนเนี่ยมาจากต่างถิ่นหมด ไม่ได้มาจากที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาขับรถปุ๊บเนี่ยเรามาเจอกันเรามารวมกลุ่มกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เอ่อมันเกิดขึ้นเอง โดยธรรมชาติโดยที่ ถ้าพูดแบบ โบราณก็คือเขาลิขิตมาแล้ว
การขับขี่นั้นเราจะขับขี่เขาใช้ว่าวัฒนธรรมในการขับขี่มากกว่านะครับเราจะรวมกันแล้วบอกว่าเออการขับขี่ที่มันจะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสวยงามในในทุกๆภาพที่เก็บไป
ส่วนมากเราเดินทางแล้วก็สลับฟันปลาการทิ้งระยะห่างจากคันหน้าเราประมาณ ยี่สิบ เมตร ถ้าเราสลับฟันปลาก็เท่ากับ สี่สิบ เมตร ระยะ safety ปลอดภัย ความเร็วก็ตามกฎหมายกำหนด คือ หนึ่งร้อย กิโล ถ้าถ้าเกิดมี เหตุการณ์อุบัติเหตุอะไร เราสามารถบังคับรถอยู่
เราจะต้องตอกย้ำว่าเราเนี่ยรูปแบบของเรานะ The Nine Thailand เป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นปัจจุบัน ถ้ามีใครรถเสียสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ทิ้งไว้นะครับ เราอยู่กันมากันร้อยคันก็ต้องจอดร้อยคัน
เวลาเราเดินทางเนี่ยก็คือเรา เราต้องไม่ทิ้งกัน ถ้าเพื่อนมีปัญหารถเสียเนี่ยซ่อมรถหรือต้องเฝ้ารถจนกว่าจะหารถ มาโหลดกลับได้เราก็ต้องหยุดกันหมดใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าทิ้งไว้คนเดียวแล้วทุกคนไปต่อไม่มีก็คือ แล้วอันนี้พยายาม ให้ให้น้องๆก็จะมีการถ่ายทอดกันว่าเอ้ยเราทำกันมาอย่างนี้นะปัจจุบันนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนี้กันอยู่นะครับ
เราเข้ามาไม่ใช่ง่าย ก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยยากมาก ต้องผ่านนู้นผ่านนี้ผ่านเกณฑ์ผ่านอะไรต่างๆที่ ในกฎกติกาเขามีอยู่นะของ The Nine เนี่ย ยาก แต่ในเมื่อเราเข้ามาแล้ว ผมฝากว่าให้ทุกคนรักษาไว้ ขอให้ปฏิบัติต่อไปเหมือนอย่างเช่นที่ผมปฏิบัติมาจากรุ่นแรกนะฮะก็ขอให้ปฏิบัติกันต่อ ต่อไปเนี่ยเพื่อให้ไม่ว่าจะมีสมาชิกเราเนี่ยจำนวนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้คำนึงตรงนั้น แต่ถ้าเราปฏิบัติ pattern นั้นเป็นแบบนี้รูปแบบแบบนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนจะอยู่กันด้วยมีความสุข ให้เกียรติซึ่งกันและกันรักกันดูแลกัน
เขาเรียกความเหนียวแน่นของของสมาชิกมากกว่าคือเรารวมตัวกันได้เรามีการผูกพันกลมเกลียวเราไม่แตกกัน ไปเราต้องไปให้หมด ไปต้องไปเป็นกลุ่มแต่เราจะไม่มีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย จะไม่มี The Nine อยุธยา The Nine กรุงเทพ The Nine คุณมี The Nine Thailand อันเดียว ก็ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมของเราไว้ใช่ไหมครับว่า รุ่นพี่ๆก็พยายามพยายามสร้างมานะครับแล้วก็พยายามทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ขอให้น้องๆ ขับขี่ความปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับการได้ขี่มอเตอร์ไซค์ กลุ่ม The Nine ก็น่าจะโตไปเรื่อยๆนะครับ
ท้ายที่สุดพี่อยากจะฝากน้องๆในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็ กลุ่มตั้งขึ้นมา เพราะมีใจที่จะทำขับขี่ให้มันปลอดภัย ชื่อเป็นมงคลก็คือเดอะไนน์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องยึดมั่นตรงนี้นะครับ ก็ ฝากน้องๆนะครับว่านอกจากจะมีความผูกพันแล้วการขับขี่นั้นเป็นสิ่งสำคัญของเรานะครับเราควรจะดำเนินการ เราควรจะ มีการ ทำต่อเนื่อง ให้มันเกิดความ เป็นระเบียบเรียบร้อยและ ถูกกฎจราจร
ก็ขอให้เป็น น้องที่ดี รู้จักพี่รู้จักน้อง เคารพกฎกติกาการขับขี่ รักสามัคคีครับ
อยากจะฝากน้องๆอ่ะ ว่า รุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย เป็นรุ่นเหมือนเชื้อเพลิงที่เคยคอยเติม ผมถามหน่อยว่าถ้าไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย Harley เนี่ยจะขี่กันได้ไหม เนี่ยแหละคือแรงผลักดันเชื้อเพลิงเนี่ยค่อยมาเติม แต่ไม่ต้องหัวเชื้อไม่ต้องแรงขนาดไหน แต่ว่าเราจะต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน แต่นั่นคือ เป็นเชื้อเพลิงที่เป็นยอด ต่อยอด แล้วก็ต่อต่อไป เน้นอยู่อย่างเดียวก็คือความรัก ความสามัคคี ความปรองดองซึ่งกันและกัน การให้เกียรติกัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ต้องว่าใครยิ่งใหญ่ขนาดไหนผมถึงบอกตั้งแต่ตอนแรกว่า หัวโขนเนี่ย ต้องถอด ทุกอย่างต้องถอด เพราะอะไรนี่ไม่ใช่กฎเกณฑ์นะฮะ นี่คือการเคารพซึ่งกันและกันเท่านั้นเอง นั่นคือ The Nine Thailand MC ครับผม